ตายตัวหนึ่ง
ตัวนะต่อ
เอาตาย เอาตาย ตาเจ้าตาเจ้าโอ้ยอะไร
ได้นะเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหเกิดไกลด้วยโอเค
เกิดอย่างใกล้อ่ะ
ดีแล้วไอ้เหี้ยกูได้ลูกซองอย่าไปเล่นไกลเลย
เออกูโอซากามาหายเอ้ย
กูลูกซองมา ลูกซองยัดหน้ามัน ลูกซองอีลิทด้วยนะเนี่ย
เต้าเจียวเต้าเจี้ยวบุยเลย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยบอท เหมือนมีคนง้างระเบิดยังไงกันไม่รู้
คิดไปเองเปล่าหรือว่าบอส
ไม่รู้มันเสียงก็แก๊กแก๊ก ตุ่ม เอายิงไม่โดนอีกเอา
แต่เอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ยเฮ้ยมีคนมาแล้วว่ะ
ว่าทำไมมันกระตุกจังอะ อุ้ย ปรับเหมือนเดิมนะ เสียงคนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูลูกซองว่ะกูไม่อยากเล่นเลยว่ะ
ตายตัวหนึ่ง
เฮ้ยสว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 ย ตรงไหนตายวะต่อ
ข้างๆตึก
ว่าตึกเอป่ะต่อ
คิดว่า น่าจะอยู่ตึกเอนะ โน่นนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
ไป
ที่ไหนวะ เอ
ตึกดีตึกดีอาคารดีน้องชายหนัง มันนี่บอท
มันยิงกันทางนู้นน่ะ
ข้างนอกใช่ไหม
อยู่ข้างนอกจอข้างนอก
เออกูรอคำตอบนี่แหละ
กำแพงกำแพง กำแพงนู้นกำแพงนู้น
มีตัวฝั่งกำแพงซ้ายด้วยนะ
สองตัวสองตัว สองตัวสองตัวกำแพงซ้ายสองตัว
เอ้าใครโดนวะสไนนะแซม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยปืนเหี้ยวะเนี่ย ฮะ
M110 M110
กูแตกแล้วเพื่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยแซม
อ้าว มึงไปโดนอะไรแตะยิงไง
ใคร
นั่นน่ะ ตัวนะต่อ โอ้ยเฮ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 ้ย
ไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มีกี่ตัววะสองตัวใช่ไหม
เกือบแตก
มันน่าจะมีสองตีวะ
ตัวที่มึง อีกตีหนึ่งอะกำลังยิงมันนั่นแหละ
ตาย <laughs> สามตัวเพื่อน คนนี้ว่า เฮ้ยมีเสียงบนตึกว่ะ เอาตาย เอาตาย ถ้าใครแม่งย่องอยู่ข้างบนวะ <laughs> เหี้ยย่องอยู่ข้างบนเฉยลงมาลงมา ตาย <laughs> เอามาอีกตัวละ เอาตาย อุ้ยสกาเหมือนกันวะ คุ้มไหมเนี่ย เหมือนจะมีฟอร์กระบอกหนึ่งนี่อันนี้น่าจะคุ้มอยู่ โมซินโอ้ยแต่ละอย่างแต่ละอัน โห <laughs> โคตรกังเลยโอ้โหแต่ละตัว คุ้มตรงไหนเนี่ย วิ่งอย่างกับคนเลย โอ้ สวยยังไม่เปิดว่าห้องนี้ มาแดงๆสักชิ้นไปเร็วเร็วแดงๆขอแดงๆขอแดงๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยปะโถเอ้ย คือทั้งแมปมีแต่สไนว่ะ <laughs> คือไม่มีอะไรจะเอาเลยอะ M110 อย่างเงี้ยคือทุกวันนี้เขาเล่นสไตล์กันอย่างนี้เราจะไหมเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้นะเขาเล่นกันอย่างนี้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ยนี่ต้องเล่นตามหรือเปล่าเนี่ยต้านไม่ได้ต้องเข้าร่วมอย่างนี้เหรอ ไม่น่าจะคุ้มนะ <laughs> 200,000 8 ตัว2 ตี200,000
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนแล้วเหรอวะ สวยดีสวยดี โอ้ ตรงไหนวะ โอ้ โอ้ ตายซะ เชื่อโอ้ข้างหลังยิง โอ้ย snipe ทั้ง map เลย พอเลิกเกมนี้ ไปแซมพอแล้วเกมนี้กูไม่เล่นแล้วไอสัตว์เอ้ยมีแต่ snipe เพื่อน